โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
อุ้ย
มึงเรียกตัวเองไม่ได้นะ
เออไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเรียกโบมานั่งนี่เอ้ย
มึงเรียกสักทีเถอะครบแล้วเนี่ย
ชื่ออ้ำ แล้วคุณก็เรียกผมเข้าไปแล้วคุณก็เรียกผมเข้าไป อ้าวเหี้ย ลืมเรียกกลัวเขาหายไปแล้ว
5 4
เอ้า
พ่อเหรอพ่อเหรอ
โอ้ยอะไร
กลับมาอีกครั้งกับรายการทำเป็นเล่น แล้วก็เกมเดิมของเราอีกครั้งหนึ่งที่เราเคยเล่นไปเมื่อหลายๆ EP ที่แล้ว
เกมอะไรครับ
รีบโยนเลย
รอบที่แล้วเขาเป็นคนพูด
เขาพูด
คนที่อยู่ตรงนี้ต้องพูด
ใช่ ชื่อเกมว่าอะไรครับ
เกมอะไรวะเพื่อน
ไม่ซ้อมเลย
ที่ข้างๆเธอ
ฉันขอ
ใช่
โอเคมันคือเกมที่ข้างๆเธอฉันขอ
มีทางนะมีทางนะ สุดยอดเลยกติกาก็ง่ายๆนะครับเราจะแบ่งเป็น2ทีมคือทีมเหลืองกับทีมแดงโดยที่คนที่มีที่ว่างนั่งข้างก็คือโอ๊กอยู่ตอนนี้จะเป็นคนที่เรียกชื่อสุ่มชื่อเข้ามา1ชื่อแล้วก็เกมนี้เราจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อที่ตรงกลางนี้เป็นทีมเดียวกันเช่นสีแดง3คนนั่งเรียงกันทีมสีแดงก็ได้ไปเลย1คะแนน กติกาง่ายๆเลยประมาณนี้
แต่ว่าเราจะสุ่มชื่อ
โดยการที่เราจะมีชื่อแต่ละรอบเนี่ยไม่เหมือนเดิม และห้ามเรียกชื่อซ้ำกับรอบที่แล้วที่คนก่อนหน้านั้นเรียก
รอบที่แล้วผมโอ๊กมานั่งไม่สามารถเรียกโอ๊กได้ต่อแล้ว
ใช่
คนต่อไปเรียกโอ๊กไม่ได้
ทีนี้เราจะเพิ่มกฎอีกนิดหน่อย ก็คือคนที่เรียกชื่อเนี่ยให้เวลาคิดแค่10วิห้ามคิดนานเพื่อความตื่นเต้นเพื่อความกดดันหน่อย
โอ้ยเฮ้ยตายแล้วรอบที่แล้วกูคิดนานด้วย มันลืมชื่อเว้ยเอาจริงไม่แล้วประเด็นคือนั่งเหม่อไง
นั่งนานแหละอ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เดี๋ยว กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SukhumMitr ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ไปเราไปสู่เกมแรกกันเลย นะครับแล้วนี่ก็คือสีที่แต่ละคนได้นะครับน้องทีได้สีอะไร
สีเหลืองครับ
ผมได้สีแดงนะครับ
แดงเหมือนกันครับ
เหลืองครับ
แดงเหมือนกัน
เหลืองครับผม
โอเค
รอบนี้เราจะใช้ชื่อของแต่ละคนเลย
รอบแรกจะเป็นชื่อของแต่ละคนไปก่อน
จะมีทีมีชื่อทีเลยทีอาร์มโอ๊กดิวโบแล้วก็ปอน
ง่ายๆก่อน
แต่ละคนที่จับไพ่ไปเมื่อกี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ
ใช่มาดูกันว่า EP นี้เราจะทำลายอาถรรพ์สีแดงได้หรือไม่
ใช่เพราะรอบที่แล้วสีเหลืองคือชนะ
ชนะรวดเลย
เราต้องชนะดิวะ
ความมั่นใจเต็มร้อย
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าน้องโอ๊คครับที่ว่าทางขวาของคุณว่างอยู่เรียกมาหนึ่งชื่อครับ
พึ่มพึ่มพึ่ม ปอนครับ
ครับ
เฮ้ยหน่อยเลย
โอ๊คครับ
ขอบคุณครับ
ทีมเดียวกันพี่
เราทีมเดียวกัน
มองไม่เห็น
กูแย่แล้ว
โอ๊ะ
ไอ้เขาเพิ่งเรียกโอ๊คไป
อาร์ม
อาร์มลุกอาร์มลุก
กูไม่ได้อาร์มไหม
ใครชื่ออาร์ม
อ้าวอ้าว
เอาไปเอาไปเอาไป
มึงอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ยมึงจะบักอีกแล้ว
ไม่
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวคิดนาน10 วิ
ทีทีที
ผมทีเองครับ
คนข้างขวาใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โบ
เฮ้ย
เออ
ที มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
สบายใจแล้วสบายใจแล้ว
พี่ปอน
อ้ำ
เหี้ย
สีแดงไม่เอาอ่ะเฮ้ย
เก่งมาก
ปอน
เอานะ ไอ้เย้ยเหมือนตาที่แล้วเหมือน EP ที่แล้วเลย
ใจเย็นๆใจเย็น
ไอ้เสื้อดำไอ้เสื้อดำ
ที ที
เออ
เอาเดินไม่พักเลยเนี่ยตอนนี้
ยังไงยังไง ตาเราอะ
ใครวะ โอ๊ะ
เออ
มานี่ก่อน
ใหญ่ใหญ่ที่เฉย
มือจะสั่นมือจะสั่น
ทีทีที
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
อุ้ย
มึงเรียกตัวเองไม่ได้นะ
เออไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเรียกโบมานั่งนี่เอ้ย
มึงเรียกสักทีเถอะครบแล้วเนี่ย
อ้ำแล้วคุณไปเรียกผมเข้าไปแล้วคุณไปเรียกผมเข้าไป อ้าวเหี้ย กลัวหาย
ห้า
สี่
เอ้า
เหรอเหรอ
เรียกมันออกไปดิ
ต้องเรียกคนอย่างนี้ดิ
มึงเรียกคนในนี้
ไม่ต้องเรียกมันออกไปแล้วทีเนี้ยตรงนี้จะกว้างเพื่อที่จะเราจะคัดคนทีละคน
เอาคนนี้ออกไป
ทีทีที
เออเออหมดเลยดิว
มึงเรียกดิ
เออ
เอาใครออกไปนะอ๋อใช่ต้องเอาไอโอออกไปเอามึงชื่ออะไรนะ
อ่ะ
โบ
เออ
โบนัส
เฮ้ยชื่ออะไรวะ อาม
เอา
เออออกมาเรียกคนที่ยังไม่เรียกเลย
เขาเรียก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรียกให้ไปเรียกเราเข้าไป
ไอ้
แล้วมึงเรียกไม่ถูกนะมึงเรียกไม่ถูกนะมึงเรียกสองคนนี้นะมึงเรียกสองคนนี้นะ
ดิว
ดิว
เอา
เออทีทีทีไปนู่น
โบนัส เข้ามาก่อน
ไอ้เหี้ยตาแรกยังไม่จบเลย
นานกว่าเดิม
เอาเอา
คนนี้คนนี้คนนี้
สองหนึ่ง
อ้ามอ้าม
อ้ามไอ้อ้าม
เฮ้ย
อย่า
เออ
เอามา
ดิว
โอ้ยเหี้ยเดินวนไปวนมา
ดิว
โอ้ย
เออไอทีออกมาแล้วตอนนี้ไอทีออกมาแล้ว
เอาคนนี้ออกก่อน
เอาคนนี้ออกมาเหรอ
เออ
เอา พี่
เฮ้ยใช่ปะวะ
ตาม
ไม่ที่ได้จะชนะแล้วอ่ะเขาลืมชื่อเรา
กูลืมชื่อมึงกันตอน กูลืมชื่อมึงกันตอน ไอ้เหี้ยแย่แล้ว
ดิว
ปอนปอน ไอ้เหี้ยอาถรรพ์อาถรรพ์
เกมนี้นะครับก็มีทีก็แล้วก็ดิวนะครับได้คะแนนไป
หนึ่งคะแนนไป เกมที่สองกันเลย มาเกมที่สอง
โอเคครับเกมที่ 2 ก็เป็นหมวดของกาแฟ
กาแฟ มา
สีเหลืองก็จะมีโอ๊กมีทีแล้วก็มีผมนะครับมีปอน
สีแดงก็มีโบดิวแล้วก็ผม
เอาหน่อยเว้ยทีมแดงเอาหน่อย
เออล้างอาถรรพ์หน่อยมา
เกมที่ 2ครับเริ่มที่ดิว
มอคค่าครับ
ไอ้นี่แน่เลย
ใช่หัวมัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจำชื่อตรงนี้
อ่ะปอน
เอสเปรสโซ่
ใคร
ไอ้เหี้ยพวกมึงได้อะไรกันในมืออะไม่ใช่บนนี้
ไม่ไอ้กูแล้วคนหนึ่งตัวเองเปล่า
ไม่ใช่ เอสเปรสโซ่
อ๋อกูเองอ๋อกูเอง
แล้วไปโวยวาย
พวกมึงได้อะไรกัน
พวกมึงได้อะไรกันในมืออะไม่ใช่บนนี้อะไรอ่ะหันมาอ้าวกูเอง คาปูชิโน่ เฮ้ยเอ้า
ลาเต้ลาเต้
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ย มันยังไม่ทันได้รู้ชื่อเพื่อนเลย
ยังไม่ได้วนเลย
ไอ้เหี้ยกูว่ามันเป็นอาถรรพ์จริง
โอเคเกมที่ 2 นะครับสีเหลืองก็ชนะ
ชนะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันปล่อยมุกเหี้ยเลยตอนเนี้ย
เกมไวเลย
โอเคไปเกมที่ 3นะครับ
อ่ะมาครับรอบที่ 3 รอบนี้ก็จะเป็นหมวดเกี่ยวกับวงดนตรี สีก็ตามนี้นะครับ มีสีแดงก็มีผมอีกแล้วดิวแล้วก็โอ๊ค
ส่วนสีเหลืองก็ผมนะครับโบนัสแล้วก็ทงที
เสียแล้วอีกแล้วครับ
สีแดงน้องดิวที่น้องดิวว่างอยู่ข้างๆหนึ่งชื่อ
บิ๊กแอส
เอาแล้วไอ้เหี้ยซวยแล้ว
มันเพิ่งจะเริ่มพี่ยังตัดสินอะไรไม่ได้
เมื่อกี้ก็เพิ่งจะเลิก
เริ่มไปแป๊บเดียวเอง
โอเคแคท
ลืมบอก
นี่แหละ
ไม่ใช่
กู
เห็นไหม
เอ้าอีกแล้วเหรอ
อย่าบอกนะ
ใจเย็นค่อยๆเลือกค่อยๆเลือกค่อยๆพูดค่อยๆจา
บอดี้สแลม
จำไว้ว่ากูบอดี้สแลม
มันไม่ได้
Three Man Down
มีเหรอ
ไม่ใช่
มีบ้าอ้าว
Paper Planes
สีไปด่าพวกมัน
เอาอีกแล้ว
ทีแมนดาว
เฮ้ย
บอดี้สแลม
เราเขาพูดไปแล้ว
เปปเปอร์เพน
อย่าใบ้ดิเฮีย
ไม่เขาไม่ได้ใบเลย
เขาพูดไปแล้ว
กูพูดไปแล้ว
นั่นแหละถือว่าใบ้ เขาพูดไปแล้วแปลว่าใบ้
ขี้แพ้ชวนผมค่ะ คุณพี่คะ
เรียกเธออยากโดนลุก
โดนลุกไปว่าอะไรวะ
ทีแมนดาว
เรียกไปแล้ววะเมื่อกี้เรียกไปเมื่อกี้
ไม่ใช่ เรียกไปหน่อยอย่าโดนลุก
มึง
มึงอะเรียก
เอาไอ้เหี้ย
อยากโดนลุกเลยล่ะ
วันนี้แสลม
แม่งแล้วด้วย
โอ้โห
โอ้
ไอ้ที่เป็นดาว
ไอ้เหี้ยกูเดินวนทั้งเกมแล้วตอนนี้
พี่สองคนนั่งนานแล้วแบบเลย
ใช่ใช่ใช่
ไอโอ๊คนะ
เออใช่ใช่
โพลีแคท
ไอ้ดิวมึงเรียกเข้ามาเลยเพื่อนออกมาคน
กูนึกอยู่
เนี่ยดิว
กูนึกอยู่โพลีแคท
เอ้า
เพิ่งเรียกไป
เอ้าแล้วตัวคัลเลอร์
เออ
ไม่น่ารอด
แพททูคัลเลอร์ปะ
มึงเรียกไป เร็วๆเรียกเลย
เรียกเลยดาวที่เลย
เฮ้ย
ผิดพลาดสินะ
เป็นเปอร์เฮน
เราเสียต้นน้ำไปแล้วเพื่อนสีเหลืองมันจะเอาอีกแล้ว
พี่โอเค
ไอ้แททูคัลลู
เฮ้ย
แททูคัลเลอร์ เอ้ยอะไรอ่ะกูงง
โพลีแคท โพลีแคท
โพลีแคท
ใช่ปะวะ
โพลีแคทโอ้
ที่อาร์มโอ้ไป
ชื่ออะไรวะ
เอา
บิ๊กแอค
เฮ้ยเหี้ยลืมอ๋อทาทูคัลเลอร์
พยายาม
เฮ้ยได้แล้วเอาคนเดียว
เออใช่
ได้แล้ว
หมดเวลาหมดเวลา
พี่บอล
บิ๊กแอค บิ๊กแอค บอกแล้วเวลาผ่าน
สีเหลืองชนะ
ได้แล้ว
โอเคคนที่ได้คะแนนก็คือโบนัสมีผมนะครับแล้วก็
แล้วโอ้ครับ
เทปเกมที่4ครับ
เย้
เอาครับมาเกมต่อมาจะเป็นหมวด อาหารอีสานก็สีก็ตามนี้
แซ่บๆเลย
สีเหลืองก็จะมีปอนมีโบแล้วก็มีผมนะครับสีแดงก็จะเป็นทีดิวแล้วก็โอ๊คมาที่น้องดิวว่างอยู่ทางขวามือเรียกเลยครับ
ลาบเป็ด มึงฟังเดียวกูวะ
ใช่
โอเค
เฮ้ยโอเคโอเค
กูพยายามจะเรียกจิ้มจุ่ม
จ้า จ้า
จ้า คอหมูย่าง
มันแซ่บขนาดนั้นเลยพี่
เหม่อดิ
เรียกไปก่อนเรียกไปก่อน
จิ้มจุ่ม
เราเพิ่งเรียกไปไอ้เหี้ย
ไม่
ไป
จุ่มไปครับ
มึงอะไม่มีสติ มึงมันไม่มีสติ
จิ้มจุ่ม
ไอชื่อหายแล้ววะชื่ออะไรปลาดุกย่างไม่ถูกด้วย
เดี๋ยวระวังเสียต้นน้ำ
อาเป็ด
อ่า
เรียกกูเรียกกู
นี่
เรียกพี่อ่ะพี่ชื่ออะไรวะ
ให้กูบอกไปล่ะ
จิ้มจุ่ม
ไม่ใช่
เรียกหมดแล้ว คนเลยมานั่งออกมาแล้วค่ะ
ลาบเป็ด
เราอยากกินกันได้ไงวะ
หิวหิว
เอา ต้มแซ่บกระดูกอ่อนโอ้ยเฮียต้องตัว
ตรงตัวเลย ได้แล้วเอาจิ้มจุ่มออกมา
ไปเรียกมัน
อันนี้กูจำชื่อฝั่งนู้นได้แม่นเลยเฮียชื่อตัวเองจำไม่ได้เลย
เร็วเดี๋ยวหมดเวลาตำเส้นเล็กตำเส้นเล็กครับ
เอายังไง
คอหมูย่าง ไม่จับ
เอาคนนี้ใช่ไหมเอาคนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้คนใส่แว่น
อ๋อคนใส่แว่นก็เอาต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ความจำเรามันดีจริงเลย
ไม่ต้องจำไอ้เหี้ย ใครดีวะไอ้เหี้ย
ทำคิดแล้วหมดเวลาคิด
อ๋อเอามาตำเส้นเล็ก
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยลูกมาเลย
จิ้มจุ่ม
ตำเส้นเล็ก
เอามันออก
ไอ้ดิวคือลาบเป็ด
มึงเรียกผิดคนเลยสัตว์
เอาไอ้นี่ออกมาไอ้
เรียกเรียกเร็วเร็ว
เวลาเรียกเวลา
ข้อหมูย่าง
เฮ้ยต้องเอาเขาออกมาปะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเอาต้นน้ำ
เออได้ได้
หมดเวลา
เออ
ต้นน้ำต้นน้ำ
ลาบเป็ดมา
ไอ้เหี้ยกูยืนก่อนเลย
เอาก็ชนะเลยดิถ้างั้นอ่ะปลาดุกย่าง
ไอ้เหี้ย
เรากินแซ่บของฉันเรากินแซ่บของฉัน
สีเหลือง
ไอ้พวกแฟนเยอะ
บอกแล้วมันเป็นอาถรรพ์ไอ้เหี้ย
สีเหลืองชนะนะครับ คนได้คะแนนคืออาร์มผมแล้วก็น้องโบนะครับ
ไปครับเกมสุดท้าย
สคริปต์เขาว่ากันน่ะสคริปต์เขาว่ากัน
เฮ้ยไปคิดซะแล้ว
ไม่ได้ตามสคริปต์เหรอไอ้เหี้ย
แผนพวกคุณทั้งนั้น
โอเคเกมสุดท้ายครับเกมที่5รอบนี้เป็นหมวดของ
เขตในกทม
โหละเขตแต่ละเขตชื่ออย่างยาวเลย
มีอาร์มสีเหลืองมีอาร์มมีโบแล้วก็มี
โอ๊ค
ส่วนสีแดงมีทีมีผมแล้วก็มีดิวนะฮะ
คอยดูนะครับสีแดงคราวนี้ชนะแน่นอนสคริปต์เขียนไปอย่างนั้น
สคริปต์เขาว่ากันน่ะ
บอลครับทางขวาว่างอยู่เรียกมาหนึ่งคน กูได้เลยว่าไอ้เหี้ย
ป้อมปราบศัตรูพ่าย
โอ้โห
แมนชิบหาย
คลองสามวา
โอ้โหผมดูเมื่อกี้เลย
คุณจะชนะง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณเลือกผมไป
บางคอแหลม
เอาเฮ้ยถูกได้ยังไงอะผมบังชื่อ
วังทองหลาง
วังทองหลางใครครับอย่าบอกนะ
สีแดงทำลายอาถรรพ์แล้วค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
สคริปต์มันมาอย่างนั้น
นี่สีแดงชนะครับคนที่ได้คะแนนก็คือดิวมีผมแล้วก็น้องทีนะครับ
เอาไปสรุปคะแนนกัน เอาละครับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วกับชื่อเกมอะไรครับน้องดิว ชื่อเกมอะไรครับน้องดิว
ที่ข้างๆเธอฉันขอนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมที่ข้างๆเธอฉันขอนะครับก็ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าเฮ้ยเราอยากให้ใครมาเล่นหรืออยากให้มีเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็สำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไปด้วยเรามีช่องทางอื่นด้วยน้องโบเรามีช่องทางไหนบ้างครับ
TikTok มี Instagram มี Facebook ครับ
ก็ฝากช่องของเรากันไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย